ตีนผี Walking Foot ใช้สำหรับการควิลท์หรือการเดินเส้นทับลงไปบนผ้าที่ซ้อนด้วยใยบุ เพื่อให้ชิ้นงานเกิดความนูนขึ้นมาค่ะ ติดตั้งตีนผี โดยให้ตะขอเกี่ยวกับน็อตยึดเข็ม ขันน็อตยึดตีนผีกับก้านยกตีนผีให้แน่น เลือกลายเส้นตรงหรือซิกแซกค่ะ ขีดเส้นควิลท์บนชิ้นงาน แล้วสอดไว้ใต้ตีนผี เย็บด้วยความเร็วต่ำถึงปานกลางค่ะ เมื่อต้องการควิลท์เป็นเส้นที่ขนานกัน ให้เสียบไกด์เข้ากับตีนผี ปรับระยะของไกด์กับเข็มให้ห่างกันตามต้องการ ให้ไกด์ทาบกับเส้นที่ควิลท์ก่อนหน้านี้ไปเรื่อยๆค่ะ